Yayee จากภูเก็ตสร้างปรากฏการณ์บนรันเวย์งานอัยยะปักษ์ใต้ 2 ที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท และ Fly Now โดยนำเสนอคอลเลกชันที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ดีไซน์เสื้อผ้า แต่เป็นการเล่าเรื่องการเดินทางของวัฒนธรรมเพอรานากัน ผ่านบุคคลต้นแบบที่สะท้อนแนวคิดของแบรนด์ได้อย่างทรงพลัง ตอกย้ำจุดยืน The Original Modern เพอรานากัน สำหรับโชว์ในครั้งนี้ Yayee เลือกเล่าเรื่องผ่านคอนเซปต์การเดินทางของชาวเพอรานากัน ผ่านชุดแต่งงานของชาวเพอรานากัน เพื่อสื่อถึงการเริ่มต้นบทใหม่ของวัฒนธรรม โดยมีไฮไลท์สำคัญคือ การเลือกคุณทรายสก๊อต นักอนุรักษ์ท้องทะเล ปรากฏตัวในชุดเคบายาคลุยยาว ลายนกเฟื่องหวง ที่สะท้อนภาพของผู้ที่ยืนอยู่บนรอยต่อของอดีต และปัจจุบันอย่างมั่นคง การปรากฏตัวของคุณทราย คือสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงการอนุรักษ์ผืนผ้า เข้ากับการอนุรักษ์ผืนทะเล
ครับสำหรับวันนี้สำหรับงานอายะปักษ์ใต้ปีที่ 2 แล้วนะครับ ปีนี้ก็ Yayee ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงานของอายะปักษ์ใต้ที่เป็น Fly Now กับทททร่วมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ Yayee ทำคอลเลกชันที่พูดถึงการนำเอาวัฒนธรรมเพอรานากันของบ้านเรา คือเพอรานากันเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดในจังหวัดภูเก็ต รวมถึงใน 5 ประเทศที่เพิ่งได้รับยูเนสโกไปนะครับ วันนี้ Yayee อยากจะนำเสนอวัฒนธรรมเพอรานากันในรูปแบบที่ร่วมสมัยทำลายกำแพงเรื่องของวัฒนธรรมที่ต้องจำกัดอยู่ในเพศ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ในคอลเลกชันเนี่ยเรานำเสนอชุดที่มี inspiration หรือมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวนะทางประวัติศาสตร์ของวัฒนธรรมเพอรานากันอย่างชุดแต่งงาน หรือชุดต่างๆ ที่ใช้ในพิธีสำคัญนะครับ ซึ่งวันนี้ดีใจมากได้คุณทรายนะครับแต่สกอตมาเดินให้กับคุณเฉียงเฉียงนะครับ มาเดินให้ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นไอคอนเป็นหมุดหมายของการเป็นเรื่องราวของการเดินทางของวัฒนธรรมอย่างแท้จริง คุณทรายเนี่ยเป็นนักอนุรักษ์นิยมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดที่คุณทรายใส่วันนี้เนี่ยมีที่มาจากครุยยาว ซึ่งในอดีตเนี่ยครุยยาวเนี่ยถูกใช้ในพิธีแต่งงานชั้นสูงของชาวภูเก็ตนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่บนตัวคุณทรายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ่ายทอดเรื่องราวของการเดินทางทางวัฒนธรรมเนี่ยได้อย่างลงตัวมากๆ ดูแล้วมีพลังมากๆเลยครับพอคุณเฉียงเนี่ยก็ผู้ชายในสมัยก่อน ในสมัยยุคกลางนิยมใช้ไซสูทกันนะครับ ก็วันนี้คุณเฉียงเองเป็นนักเดินทางด้วยเช่นกันนะครับ แล้วถ่ายทอดเรื่องราวนอกจากการเดินทางผ่านโลกจริงแล้วเนี่ยมาเดินทางผ่านข้ามเวลาผ่านประวัติศาสตร์ไปกับแบรนด์ Yayee ครับ ชุดนี้ยังถูกใช้ในพิธีแต่งงานทั่วไปครับ อย่างล่าสุดพิธีแต่งงานของคุณปอยตรีชฎา ก็ใช้ครุยยาวเหมือนกัน เช่นกันครับ แต่วันนี้เรานำครุยยาวมาตัดดัดแปลงให้เหมาะกับคุณทรายเพื่อจะทำลายเขาเรียกว่าอะไรอะนำเสนอภาพลักษณ์ของการที่วัฒนธรรมเนี่ยไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับแฟชั่นโชว์วันนี้นะครับก็จริงๆแล้ววันนี้ในงานอายะปักษ์ใต้นะครับเป็นแฟชั่นโชว์ที่รวมแบรนด์จากภาคใต้หลาย ๆ แบรนด์นะครับซึ่ง Yayee เองเนี่ยเราเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่พูดคำว่าเพอรานากันอย่างชัดเจนเพอรานากันเนี่ยจะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมทางใต้เหมือนกัน แต่น้อยคนจะได้ยิน น้อยคนจะได้รู้จักในภาคอื่นนะครับซึ่งแบรนด์เนี่ย ยืนหยัดเพื่อจะนำเสนอวัฒนธรรมที่เรียกว่ากันที่กำลังจะสาบสูญของเกาะภูเก็ตเนี่ยครับให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งผ่านการนำเสนอเรื่องราวบทบาทของการเดินทางผ่านทั้งช่วงเวลานะครับซึ่งในวันนี้มันก็เลยเป็นครั้งพิเศษมากๆเลยที่นอกจากจะได้โชว์ที่ใหญ่แล้วยังได้ iconic ของทั้งสองฝั่งที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยมานำเสนอชุดมานำเสนอวัฒนธรรมเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
จะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้แค่ใส่ Yayee บนรันเวย์วันนี้นะครับ ผมเวลาที่ไปเที่ยวภูเก็ตหรือว่าอยากจะนำเสนอความเป็นไทยเนี่ย Yayee คือแบรนด์แฟชั่นของภูเก็ตอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผมก็รู้สึกภูมิใจครับผมเพราะว่ามันนำเสนอเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าต่างประเทศแล้วทุกคนก็จะบอกว่าทำไมเสื้อสวยจังเลย ถ้าอยากได้แบบนี้ต้องไปที่ไหนเนี่ยก็ต้อง Yayee เลยครับผม
ครั้งสองแล้วครับครั้งที่สองแล้วหวังว่า
ครั้งสองแล้วอ๋อไม่เขินแล้ว
พัฒนาการขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นนะครับ
เออ
แต่ก็ชอบชุดนี้มากเลยคิดว่าถ้าเกิดได้ใส่ชุดนี้ไปตักเตือนนักท่องเที่ยวเขาน่าจะฟังเร็วมากเลยเขาคิดว่าเราเป็นเจ้าชายแบบจากที่ไหนมาไม่รู้ใส่ไม่ใส่รองเท้าครับเพราะว่าตอนที่เราดูชุดที่เขาให้เลือกกันนะครับเรารู้สึกว่า
ค่ะ
จริงๆชุดนี้ตอนแรกไม่ได้อยู่ ในชุดจำนวนชุดที่เขาให้เลือกแต่ทรายรู้สึกว่าแบบ เราเป็นตัวอย่างของเมืองกรุงของวัฒนธรรมฝรั่งที่มารวมกับไทยซึ่งภูเก็ตมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันกำเนิดที่เรื่องสากลนะคะเลย เราก็รู้สึกว่าแบบ ลองใส่ดูอะไรมันรู้สึกดีเหมือนสร้อยเราก็เอามาประดับด้วยมันก็มาจากขยะทะเลด้วยครับ อวนพวกนี้มันมาจากอวนที่ทรายเก็บ แล้วทรายคิดว่ามันก็เข้ากับชุดนี้ครับแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นงานแต่งงานแต่มันเข้ากับตัวเราครับเลยเราก็ไปตามความรู้สึก
ค่ะ
พี่คิดว่ามันเหมาะไหมอ่ะ ผมสูงชั้นสูงพอไหมอ่ะที่จะใส่
สูงค่ะสูงกว่าพี่ค่ะสูงกว่าพี่
ไม่แล้วพี่คิดว่าโอเคไหมอ่ะชุด
ค่ะ
โอเคครับหล่อมาก
โอเคค่ะ
คิดว่ามันแบบถ่ายทอดเรื่องราวอะไรบ้างมันยังดูเหมือนผมมาจากทะเลไหมครับ งานทุกชิ้นที่ทรายเลือกอะครับทรายจะมีการเหมือนทำ collaboration หรือโยนไอเดียให้กับทุกฝ่ายคือทรายจะไม่ยอมทำอะไรหรือใส่อะไรที่มันไม่ได้ถูกกับจรรยาบรรณเราอ่ะเพราะเราเกิดมาจากการเป็นนักอนุรักษ์นะครับ เลยเหมือนชุดที่เอ็มสเฟียก็ทำมาจากอวนสร้อยคอก็มีมาจากอวนไม่ได้มีหอยไม่ได้มีหินแล้วชุดนี้มันก็สวยแล้วมันก็บอกถึงทะเลเหมือนกันครับผมยังเด็กเกินไปที่จะแต่งงาน
ฝัน
แต่หวังว่าคนอื่นก็จะผู้ชายคนอื่นก็จะหยิบชุดนี้มาแต่งบ้างนะครับทรายคิดว่ามันดูเท่ดี
ค่ะ
ใช่
คุณทรายเหมือนเจ้าชายไหมครับจะบอกวันนี้ใช่
เจ้าชายที่มาจากท้องทะเลเดินขึ้นมาจากทะเลเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนมากเครื่องประดับเอาจริงๆก็วันนี้เลยเลือกเครื่องประดับเป็นเอาจากเขาเรียกว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหอยมุกนะครับมันจะเหลือเปลือกหอยที่ถูกทิ้งเป็นขยะอยู่ก็อันนี้เอามาทำเป็นม้าน้ำก็อยากจะ relate กับของคุณทรายที่เก็บเอาอวนเอาของต่างๆนะครับมา reuse อีกรอบหนึ่งครับใช่ ก็ขอฝากด้วยนะครับแบรนด์ Yayee นะครับเราเป็น Peranakan Contemporary หรือ Peranakan ร่วมสมัยนะครับที่อยากจะหยิบยกเอาวัฒนธรรมของ Peranakan นะครับให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลนะครับก็ร้านหลักอยู่ที่ สี่แยกชาร์เตอร์นะครับภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ถ้าที่กรุงเทพก็มีที่ดิโอลด์สยามนะครับก็ติดตามเพจได้นะครับ Yayee นะครับขอบคุณครับ